สวัสดีพี่ๆนักลงทุนทางช่องทาง YouTube ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับทีเด็ดทอมมี่นะครับวันนี้นะครับผมคัดทีเด็ด3คู่เน้นๆมาให้พี่ๆอีกแล้วนะครับก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์นะครับผมขอสรุปผลงานภายในกลุ่ม VIP เมื่อคืนกันก่อนนะครับที่ผมให้ไว้นะครับเมื่อคืนนะครับผมให้พี่ๆไว้ในกลุ่มทั้งหมด4บินนะครับบินแรกนะครับเป็นบอลยูโรรอบคัดเลือกนะครับเป็นคู่ระหว่างเนเธอร์แลนด์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของฝรั่งเศสนะครับคู่นี้นะครับผมให้พี่ๆนักลงทุนนะครับกดต่อไปที่ฝรั่งเศสในราคาปปนะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับฝรั่งเศสทีมเยือนนะครับเอาชนะเนเธอร์แลนด์ไปได้2-1นะครับบินนี้ผมกินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับบินที่2นะครับเป็นคู่ระหว่างไอร์แลนด์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของกรีซนะครับคู่นี้นะครับผมให้พี่ๆนักลงทุนนะครับกดลองไปที่กรีซทีมเยือนในราคาปปนะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับกรีซนะครับเอาชนะไอร์แลนด์ไปได้0-2นะครับบินนี้นะครับผมกินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับบินที่3นะครับเป็นคู่ระหว่างไอร์แลนด์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของลักเซมเบิร์กนะครับคู่นี้นะครับผมให้พี่ๆนักลงทุนนะครับกดลองไปที่ทีมเยือนลักเซมเบิร์กในราคาครึ่งลูกนะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับจบไปที่ผลเสมอนะครับ1-1นะครับท่านต่ออย่างไอร์แลนด์ไม่ยิงแบบนี้นะครับบินนี้ผมก็กินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับบินที่4นะครับเป็นคู่ระหว่างลิกเทนสไตน์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของบอสเนียนะครับคู่นี้นะครับผมให้พี่ๆนักลงทุนนะครับต่อไปที่บอสเนียในราคา2ลูกครึ่งนะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับท่านต่ออย่างบอสเนียนะครับยิงไม่ถึงเป้าแบบนี้นะครับยิงไปแค่2-0นะครับบินนี้ผมขาดทุนนะครับสำหรับบิน VIP ในวันนี้นะครับให้ไว้4บินนะครับเข้า3เสีย1นะครับหักลบกำไรกันแล้วนะครับยังมีกำไรให้พี่ๆภายในกลุ่มกันอยู่ดีนะครับสำหรับพี่ๆสายบอลสดภายในกลุ่มของผมนะครับยังรันกันต่อเนื่องนะครับพาพี่ๆบวกกันทุกวันนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับผมนะครับแอดกันเข้ามาได้นะครับ LLL777 นะครับหรือว่าตอง L ตอง7นะครับหรือว่าพี่ๆคนไหนนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับพี่ๆคนไหนนะครับที่เข้ามาภายในกลุ่มผมแล้วนะครับผมขอรับประกันนะครับว่าพี่ๆจะได้กันมากกว่าเสียอย่างแน่นอนนะครับมาเริ่มวิเคราะห์กันเลยนะครับวันนี้ผมคัดมาให้พี่ๆ3คู่เน้นๆนะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับผมจะพาพี่ๆไปลุยศึกฟุตบอลยูโร 2024 นะครับเป็นคู่ระหว่างจอร์เจียนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของไซปรัสนะครับคู่นี้นะครับจะลงเตะกันในเวลา 2 ทุ่มนะครับมาดูที่ผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมกันก่อนเลยนะครับโดยที่4นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับจอร์เจียเจ้าบ้านนะครับเอาชนะไซปรัสไปได้2นัดเสมอกันไป1นัดแพ้ไซปรัสไป1นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับไซปรัสนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของจอร์เจียนะครับแพ้ให้กับจอร์เจียไป1-2นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 50% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 50% นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ 50% นะครับส่วนแฮนดิแคป4นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับทำเงินไป2นัดเสียไป3นัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านจอร์เจียนะครับโดยที่5นัดหลังสุดของจอร์เจียนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้2นัดแพ้ไป3นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับจอร์เจียนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติไทยนะครับเอาชนะทีมชาติไทยไปได้8-0นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 40% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 60% นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ 80% นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดของจอร์เจียนะครับทำเงินไป3นัดเสียไป2นัดนะครับ มาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านตัวเองของจอร์เจียกันบ้างนะครับโดยที่ 5 นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ 3 นัดเสมอไป 1 นัดแพ้ไป 1 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับจอร์เจียนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของไทยนะครับเอาชนะไทยไปได้8-0นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 80% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 80% นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ 60% นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองของจอร์เจียนะครับทำเงินไป 4 นัดเสียไป 1 นัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนไซปรัสกันบ้างนะครับโดยที่ 5 นัดหลังสุดนะครับไม่เคยเอาชนะคู่แข่งได้เลยนะครับแพ้ไปทั้ง 5 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับไซปรัสนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของนอร์เวย์นะครับแพ้ให้กับนอร์เวย์ไป0-4นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 0% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 0% นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ 100% นะครับส่วนแฮนดิแคปนะครับ5นัดหลังสุดของไซปรัสนะครับไม่เคยทำเงินนะครับเสมอไป 1 นัดเสียไป 4 นัดนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของไซปรัสกันบ้างนะครับโดยที่ 5 นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ 1 นัดเสมอไป 1 นัดแพ้ไป 3 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดของไซปรัสนะครับออกไปเยือนสเปนนะครับแพ้ให้กับสเปนไป6-0นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 20% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 40% นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ 100% นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของไซปรัสนะครับทำเงินไป 2 นัดเสมอไป 1 นัดเสียไป 2 นัดนะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านจอร์เจียนะครับน่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้บ้างนะครับหลังจากที่นัดล่าสุดนะครับลูกทีมของเวลลี่ซันย่านะครับเพิ่งจะถล่มคู่แข่งในเกมกระชับมิตรมาแบบเละเทะ8-0นะครับบวกกับนัดนี้นะครับจะกลับมาเลือกใช้งานนักเตะชุดใหญ่นะครับที่ได้พักคืนสนามตัวจริงอีกครั้งนะครับไล่ตั้งแต่ผู้รักษาประตูยันกองหน้าไม่ว่าจะเป็นจอร์จี้มามาดาชาวีนะครับนายทวันเบอร์1นะครับแล้วก็กูรัมคาเซียนะครับกองหลังกัปตันทีมนะครับโอต้าเคทีวิลลี่นะครับแล้วก็นิคาเคเวสคิลี่นะครับและปิดท้ายที่ควิชาคาวาลัสเคเลียนะครับแนวรุกจากนาโปลีนะครับพร้อมคืนตัวจริงทั้งหมดนะครับขณะที่จอร์เกตมิคาโดเซ่นะครับที่นัดล่าสุดนะเพิ่งจะซัดแฮตทริกได้สำเร็จนะครับยืนปักหลักใส่สกอร์ตามเดิมนะครับส่วนคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของจอร์เจียนะครับที่จะมาในระบบ 3-5-2 นะครับโกจะใช้เป็นจอร์จี้มามาดาวินซี่นะครับส่วน3แบ็กโฟใช้เป็นซาโลมอนคาเวิร์ดเวเลียนะครับกูลัมกาเซียนะครับวลาดิเมียร์มามูชาวิลลี่นะครับส่วน 5 กองกลางจะใช้เป็นจอร์จี้โกเวลลี่นะครับโอต้าแคทีวิลลี่นะครับนิคาเควสเคลลี่นะครับจอร์จี้คาดาเวเช่นะครับแล้วก็อีลาลี่อาชาโรลี่นะครับส่วน 2 กองหน้าจะใช้เป็นจอร์เกตมิคาโดเซ่นะครับแล้วก็ควิชาคาวาลัสเคเลียนะครับส่วนสภาพความพร้อมของฝั่งทีมเยือนไซปรัสนะครับแขกรับเชิญนะครับยังคงทำผลงานได้แย่สมราคาบ๊วยลีกเช่นเดิมนะครับด้วยการแพ้รวด 6 เกมนะครับที่ลงเตะนะครับขณะที่ความพร้อมอาจจะมีเซอร์ไพรส์ตรงที่เฮอร์เตอร์คายเปียโนนะครับแนวรับจากปีเตอร์โบโลนะครับที่นัดล่าสุดนะเพิ่งจะรับใช้ทีมชาติเป็นนัดแรกนะครับน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้งนะครับส่วนตำแหน่งที่เหลือนะครับไม่มีปัญหานะครับคาดว่าเตมูเคบายานะครับกุนซือนะครับจะเลือกใช้งานผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงบู๊ตามเดิมนะครับโดยมีกอริลิสนะครับคาสนอสนะครับแล้วก็ดิมิทริสคริปโตฟี่นะครับควงแขนกันลาดประตูตามเดิมนะครับ ส่วนคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของไซปรัสนะครับที่จะมาในระบบ 3-5-2 นะครับโกใช้เป็นโจเอลมันนะครับส่วน3แบ็กโฟใช้เป็นอังเดสคาโลนะครับอเล็กโกลิตนะครับเอ็กเตอร์คายเปียนูนะครับส่วน 5 กองกลางใช้เป็นสเตลีออสอันเดอูนะครับคาลัมบอสคีเรียคูนะครับโยฮันนิสคูซูรอสนะครับคาลัมบอสคาราอัมปุตนะครับแอนเดอร์สันคอเรียนะครับส่วน 2 กองหน้าใช้เป็นกิริลอสคาตานอสนะครับแล้วก็ดิมิริสคิโตฟีนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านจอร์เจียเป็นฝ่ายต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับส่วนราคาสูงต่ำเปิดไปที่ 2 ลูกครึ่งนะครับส่วนราคา 1x2 นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ 1.25 เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ 8.00 เท่านะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้กันก่อนเลยนะครับอยู่ในช่วงที่ผลงานห่วยแตกด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ถ้าถามฝั่งไหนแย่น้อยกว่าก็คงต้องยกให้จอร์เจียนะครับเพราะมีแต้มที่มากกว่า3แต้มครับพวกเขานะครับก็คือการเอาชนะคู่แข่งนะครับในวันนี้บวกกับได้ลงเล่นในบ้านแถมได้กลับมาใช้ผู้เล่นชุดใหญ่อีกด้วยนะครับมั่นใจแบบโคตรๆว่าแมตช์นี้นะครับรอเข้าวินสถานเดียวนะครับต่างกลับไซปรัสนะครับผู้มาเยือนที่ฟอร์มการเล่นห่วยแตกไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับจากการแพ้รวดมา 6 นัดซ้อนครับและที่สำคัญคือทุกนัดเสียประตูอย่างน้อย 2 ประตูนะครับตลอดและนัดนี้นะครับมีแววแพ้แบบเละเทะเช่นเคยนะครับผมขอฟันธงนะครับต่อไปที่จอร์เจียนะครับในราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับคู่ที่2นะครับเป็นคู่ระหว่างสวิตเซอร์แลนด์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบลารุสนะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 4:59 นะครับมาดูที่ผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมกันก่อนเลยนะครับโดยที่2นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับสวิตเซอร์แลนด์เจ้าบ้านนะครับเอาชนะเบลารุสไปได้ทั้ง2นัดเลยนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเบลารุสนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสวิตเซอร์แลนด์นะครับแพ้กับสวิตเซอร์แลนด์ไป0-5นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 100% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 50% นะครับอัตราสูงเกมอยู่ที่ 50% นะครับส่วนแฮนดิแคป2นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับทำเงินไป1นัดเสียไป1นัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านสวิตเซอร์แลนด์นะครับโดยที่5นัดหลังสุดของสวิตเซอร์แลนด์นะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้3นัดเสมอไป2นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอันดอร่านะครับเอาชนะอันดอร่าไปได้3-0นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 60% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 20% นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ 60% นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดของสวิตเซอร์แลนด์นะครับทำเงินไป1นัดเสียไป4นัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านตัวเองของสวิตเซอร์แลนด์กันบ้างนะครับโดยที่5นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้4นัดเสมอไป1นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอันดอร่านะครับเอาชนะอันดอร่าไปได้3-0นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 80% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 60% นะครับอัตราสูงเกมอยู่ที่ 60% นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองของสวิตเซอร์แลนด์นะครับทำเงินไป3นัดเสียไป2นัดนะครับ มาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนเบลารุสกันบ้างนะครับ โดยที่ 5 นัดหลังสุดนะครับ เอาชนะคู่แข่งไปได้ 1 นัดเสมอไป 2 นัดแพ้ไป 2 นัดนะครับ โดยที่นัดล่าสุดนะครับเบลารุสนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโรมาเนียนะครับเสมอกับโรมาเนียไป0-0นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 20%นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 60%นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ 40%นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดของเบลารุสนะครับทำเงินไป 3 นัดเสียไป 2 นัดนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของเบลารุสกันบ้างนะครับโดยที่ 5 นัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ 1 นัดเสมอไป 2 นัดแพ้ไป 2 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเบลารุสนะครับออกไปเยือนอิสราเอลนะครับแพ้ให้กับอิสราเอลไป1-0นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 20%นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 50%นะครับอัตราสูงเกมอยู่ที่ 25%นะครับส่วนแฮนดิแคปที่ออกไปเยือนคู่แข่งของเบลารุสนะครับทำเงินไป 2 นัดเสมอไป 1 นัดเสียไป 1 นัดนะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับไปเริ่มที่เจ้าบ้านสวิตเซอร์แลนด์นะครับของกุนซือมูรัตยาคินนะครับประกาศรายชื่อครั้งนี้นะครับจะไม่มีชื่อบรีเอ็มโบโรนะครับแล้วก็เกเกอร์โคเบลนะครับ2แข้งเดี้ยงที่ไม่ถูกเรียกมานะครับเช่นเดียวกับฮาริสเชวาโรวิชนะครับดาวยิงตัวเก่าที่หลุดโผเหมือนกันนะครับคาดว่ายาคินนะครับจะเตรียมวางหมากในระบบการเล่น 3-4-1-2 โดยมีเซกี้อัมดูนี่นะครับแล้วก็เซนดิกเอนเต้นะครับหัวหอกที่ฟอร์มร้อนแรงสุดๆในช่วงนี้นะครับควงคู่กันล่าสกอร์ไปแดนหน้านะครับแล้วจะใช้เชอร์ดานชากิรีนะครับรับจ็อบเป็น playmaker นะครับคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังนะครับส่วนคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่จะมาในระบบ 3-4-1-2 นะครับโกจะใช้เป็นยานซัมเมอร์นะครับส่วน3 back four ใช้เป็นริคาโดโรดริเกสนะครับนิโคลเอลเวดี้นะครับมานูเอลอาร์คันจีนะครับส่วน 4 กองกลางใช้เป็นรูเบนบากาสนะครับกรานิตชาก้านะครับเรโมฟอยเลอร์นะครับเรนาโดสเตเฟนนะครับส่วนตัวกองกลางตัวรุกจะใช้เป็นเชอร์ดานชากิรีนะครับแล้วก็2กองหน้าจะใช้เป็นซากี้อัมดูนีแล้วก็เซดิกเอนเต้นะครับส่วนสภาพความพร้อมของฝั่งทีมเยือนเบลารุสนะครับของกุนซือการอสคาร์ลอสนะครับเรียกรายชื่อติดทัพครั้งนี้นะครับจัดหนักด้วยขุมกำลังที่แทบจะดีแทบสมบูรณ์ที่สุดนะครับเรียกว่าตัวหลุดโผที่น่าเสียดายมีเพียงพาเวลซาวิสกี้นะครับหัวหอกตัวเก่งจากนีมานกอตโน่นะครับคาดว่าอาร์ลอสนะครับจะเตรียมจัดทัพในระบบการเล่น 5-3-2 นะครับเน้นรับโดยมีอาเดมคอยเชวอยนะครับแล้วก็วาลาดิลาฟโมโรซอฟนะครับผนึกกำลังกันล่าตะข่ายในแดนหน้านะครับและจะใช้วาเลรี่โกมิงโก้นะครับปักหลักคุมเชิงแดนกลางนะครับส่วนคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของเบลารุสนะครับที่จะมาในระบบ 5-3-2 นะครับโกใช้เป็นเซอร์เกย์อินาโตวิชนะครับส่วน 5 back four ใช้เป็นโรมันยูเซฟชุกนะครับเซเกอร์โปเลเตวิชนะครับเดนิสโปยาคอฟนะครับคาชาโวโลฟนะครับแล้วก็คิรินพิยาเซนิตนะครับส่วน 3 กองกลางใช้เป็นวาเลรี่โบเลซอฟนะครับวาเลรี่โกมิงโก้นะครับนิเกต้าคาชุนนะครับส่วน 2 กองหน้าใช้เป็นอาร์เตมคอยเซวอยนะครับแล้วก็วาลาดิลาโมโลซอฟนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้นะครับเปิดมาให้สวิตเซอร์แลนด์นะครับเป็นฝ่ายต่อ 2 ลูกครึ่งนะครับส่วนราคาสูงต่ำเปิดไปที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งนะครับส่วนราคา 1x2 นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ 1.06 เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่าย 7.00 เท่านะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้กันก่อนเลยนะครับขอมองว่าเจ้าถิ่นสวิตเซอร์แลนด์นะครับจะพาแฟนๆไปถึงฝันนะที่วางไว้แน่นอนนะเพราะขุมกำลังในตอนนี้นะครับเซตนี้อุดมไปด้วยนักเตะที่ศักยภาพเกมรุกดุดันน่ากลัวแทบทุกรายนะครับฉะนั้นนะครับไม่แปลกนะครับที่ผลงานตลอด6หนท้ายในรายการนี้นะครับจะไร้พ่ายและกำชัยไปถึง4ครั้งนะครับแถมลั่นสกอร์ไปถึง17ประตูเลยทีเดียวนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นคือการประเดิมทัวร์บุกถล่มเบลารุสถึง5-0นะครับตัดภาพกลับมาดูผลงานของทีมเยือนกันบ้างนะครับจะเห็นชัดว่ามาตรฐานต่ำลงไปเยอะมากนะครับแถมเอาชนะได้แค่โคโชโวนะครับไป2-1เท่านั้นนะครับขณะที่ทริปเยือนนะครับอาโดล่านะครับจบเจ้าไป0-0นะครับหน้าตาเฉยเลยครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับเจอกันหนล่าสุดนะครับก็เละเทะคาลังครับที่ได้เกริ่นไปแล้วนะดูทรงก็คงไม่แปลกนะครับที่จะเปิดเรทมาแบบทุ่มๆขนาดนี้นะครับแนะนำนะครับอยู่ต่อสถานเดียวไม่มีเสียวแน่นอนนะครับฟันธงนะครับจัดโล่ไปที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ คู่ที่3นะครับเป็นคู่ระหว่างนอร์เวย์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปนนะครับคู่นี้นะครับจะลงเตะกันในเวลา 01:45 นะครับมาดูที่ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับโดยที่5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับนอร์เวย์เจ้าบ้านนะครับไม่เคยเอาชนะสเปนได้เลยนะครับเสมอกันไป1นัดและแพ้สเปนไป4นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับสเปนนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของนอร์เวย์นะครับเอาชนะนอร์เวย์ไปได้3-0นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 0% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 66% นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ 33% นะครับส่วนแฮนดิแคปที่ทั้งคู่เจอกันนะครับทำเงินไป2นัดเสียไป1นัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านนอร์เวย์นะครับโดยที่5นัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้4นัดแพ้ไป1นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับนอร์เวย์ออกไปเยือนไซปรัสนะครับเอาชนะไซปรัสไปได้0-4นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 80% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 40% นะครับอัตราสูงเกมอยู่ที่ 100% นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดของนอร์เวย์นะครับทำเงินไป2นัดเสมอไป1นัดเสียไป2นัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านตัวเองของนอร์เวย์กันบ้างนะครับโดยที่5นัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้3นัดเสมอไป1นัดแพ้ไป1นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับนอร์เวย์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของจอร์เจียนะครับเอาชนะจอร์เจียไปได้2-1นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 60% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 20% นะครับอัตราสูงเกมอยู่ที่ 80% นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองของนอร์เวย์นะครับทำเงินไป1นัดเสมอไป1นัดเสียไป3นัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนสเปนกันบ้างนะครับโดยที่5นัดหลังสุดของสเปนนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้4นัดเสมอไป1นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับสเปนนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสกอตแลนด์นะครับเอาชนะสกอตแลนด์ไปได้2-0นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 80% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 80% นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ 60% นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดของสเปนนะครับทำเงินไป4นัดเสียไป1นัดนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของสเปนกันบ้างนะครับโดยที่5นัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้1นัดเสมอไป2นัดแพ้ไป2นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับสเปนนะครับออกไปเยือนจอร์เจียนะครับเอาชนะจอร์เจียไปได้1-7นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 20% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 20% นะครับอัตราสูงเกมอยู่ที่ 40% นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของสเปนนะครับทำเงินไป1นัดเสียไป4นัดนะครับ มาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมกันบ้างนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านนอร์เวย์นะครับจากชัยชนะในหนล่าสุดนะครับทำให้ลูกทีมของสตาเล่โซบันเคนนะครับยังคงเกาะกลุ่มอยู่ในโซนผ่านเข้ารอบสุดท้ายต่อไปนะครับด้านความพร้อมไม่มีอะไรน่ากังวลนะครับและคาดว่าเกมสำคัญวันนี้นะครับจะเลือกใช้ผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามนะครับด้วยระบบเก่งอย่าง 4-3-3 นะครับวางเออร์ลินฮาลันนะครับศูนย์หน้าตัวเป้าตัวความหวังจากแมนซิตี้นะครับรับหน้าที่ยืนค้ำเดี่ยวเป็นหน้าเป้าพร้อมขนับข้างด้วยอเล็กซานเดอร์ซอลอตนะครับแล้วก็อันโตนิโอซูซ่านะครับช่วย support อีกแรงนะครับขณะที่แดนกลางจะวางเป็นมาตินโอเดกาดนะครับมิดฟิลด์กัปตันทีมนะครับที่จะลงบู๊กันในเกมนี้นะครับส่วนคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของนอร์เวย์นะครับที่จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับโกใช้เป็นออยานนีแลนด์นะครับส่วน4แบ็กโฟใช้เป็นยูเลียนไลเออร์สันนะครับเลโอออสตินการ์ดนะครับคริสโตเฟอร์อาเยอร์นะครับบีกอร์เมลลิงนะครับส่วน3กองกลางใช้เป็นเซอร์เดอร์เบิร์กนะครับเฟรนดิกอูเนสนะครับมาตินโอเดกาดนะครับส่วน3กองหน้าจะใช้เป็นอเล็กซานเดอร์ซอลอตนะครับเออร์ลิงฮาลันนะครับแล้วก็อันโตนิโอซูซ่านะครับส่วนสภาพความพร้อมฝั่งทีมเยือนสเปนนะครับนัดล่าสุดลูกทีมของหลุยเดลาฟูเอนเต้นะครับเป็นฝ่ายเอาชนะจ่าฝูงกลุ่มได้สำเร็จนะครับส่งผลให้เกมนี้นะครับถ้าบุกเอาชนะได้สำเร็จนะครับมีแต้มเทียบเท่าจ่าฝูงกลุ่มทันทีนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับแมตช์นี้นะครับจะบุกไปโดยไม่มีชื่อของอเลคานโดบาเบเด้นะครับแบ็กซ้ายจากบาร์เซโลนานะครับที่ดันได้รับบาดเจ็บพ่วงเข้ามาส่งผลให้แมตช์นี้นะครับดาบิดกาเซียนะครับลุ้นลงสนามแทนเชคเช่นเดียวกับเมซุตนาบาสนะครับแบ็คขวาตัวเก่าที่นัดล่าสุดลงเป็นสำรองนะครับและทำแอสซิสต์ได้นะครับมีลุ้นลงเป็นตัวจริงนะครับขณะที่เกมรุกนะครับยังคงเลือกใช้3ประสานแนนหน้าอย่างเฟรานตอเรสนะครับอาบาโลโมราต้านะครับแล้วก็มิเกลอาโยซาบันนะครับผนึกกำลังกันล่าตะข่ายตามเดิมนะครับส่วนคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของสเปนนะครับที่จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับโกใช้เป็นอุนไนซิมอนนะครับส่วน4แบ็กโฟใช้เป็นเคซุสนาบานนะครับโรแมงเลน็อกมองนะครับอาเมริกลาปอกนะครับดาบิดกาเซียนะครับส่วน2กลางรับใช้เป็นมิเกลเมเรโนนะครับโรดี้นะครับส่วน3กลางรุกจะใช้เป็นกาบีนะครับเฟรานตอเรสนะครับอาบาโรโมราต้านะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าใช้เป็นมิเกลโอยาซาบันนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้นะครับเปิดมาให้ทีมเยือนสเปนเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกนะครับส่วนราคาสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับส่วนราคา 1x2 นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ 3.35 เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ 1.88 เท่านะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้กันก่อนเลยนะครับเกมนี้ถือว่าสำคัญเอามากๆสำหรับสเปนนะครับถ้าหากบุกเอาชนะได้สำเร็จนะครับจะมีแต้มเทียบเท่าจ่าฝูงกลุ่มทันทีนะครับทำให้นัดนี้กระทิงดุนะครับพร้อมงัดไม้เด็ดทุกอย่างเพื่อซิล3แต้มกลับออกไปได้อย่างแน่นอนนะครับขณะที่นอร์เวย์นะครับเจ้าถิ่นจะว่าไปนัดนี้เหมือนจะชี้ชะตาพวกเขาเหมือนกันนะว่าจะได้ลุ้นผ่านติดอันดับ1 หรือ2เพื่อลุ้นเข้าไปหรือไม่นะครับแต่ดูจากทีมที่ต้องเจอที่เหลือแล้วดันเป็นตัวท็อปของกลุ่มทั้งหมดเลยนะครับคงจะลุ้นยากหน่อยนะครับยิ่งถ้าวันนี้นะครับไม่มีแต้มก็หมดสิทธิ์ลุ้นด้วยประการทั้งปวงนะครับผมขอฟันธงนะครับต่อไปที่สเปนนะครับในราคาครึ่งลูกนะครับ แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคมนะครับโดยผมทีเด็ดทอมมี่นะครับวันนี้นะครับผมคัดมาให้ 3 คู่เน้นๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้อีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกนะครับเป็นคู่ระหว่างจอร์เจียนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของไซปรัสนะครับคู่นี้นะครับผมให้พี่ๆนักลงทุนนะครับกดต่อไปที่เจ้าบ้านจอร์เจียในราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับคู่ที่2นะครับเป็นคู่ระหว่างสวิตเซอร์แลนด์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบลารุสนะครับคู่นี้นะครับผมให้พี่ๆนักลงทุนนะครับกดต่อไปที่เจ้าบ้านสวิตเซอร์แลนด์นะครับในราคา2ลูกครึ่งนะครับคู่ที่3นะครับเป็นคู่ระหว่างนอร์เวย์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปนนะครับคู่นี้นะครับผมให้พี่ๆนักลงทุนนะครับกดต่อไปที่ทีมเยือนสเปนนะครับในราคาครึ่งลูกนะครับแล้วก็สรุปให้ครบทุกคู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่คัดมาให้3คู่เน้นๆนะครับพี่ๆชอบคู่ไหนนะครับก็เลือกตามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับผมนะครับแอดกันเข้ามาได้นะครับ LLL 777นะครับหรือว่าตอง L ตอง7นะครับหรือพี่ๆคนไหนนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆคนไหนนะครับที่ชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาบ่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและส่วนวันนี้นะครับผมทีเด็ดทอมมี่นะครับต้องขอลาพี่ๆไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ